การประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ สิบเอ็ด การปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการแต่งกายเครื่องแบบนักเรียน สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขณะนี้ท่านกำลังรับชมการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งวันนี้จะเป็นการประชุมพิจารณาการปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการแต่งกายเครื่องแบบนักเรียน โดยท่านคณะรัฐมนตรีจะเป็นผู้แถลงหลักการและเหตุผล และประธานจะขอมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบหลักการ ถ้ามีการเห็นชอบหลักการ ก็จะต่อด้วยการพิจารณาวาระที่สอง คือการส่งมอบให้กรรมาธิการผู้ตรวจสอบรายละเอียด และจะขอมติเห็นชอบ จะพิจารณาเสร็จในวาระที่สาม ขณะนี้ท่านประธานสภาได้ขึ้นแท่นบัลลังก์แล้ว เชิญทุกท่านติดตามรับชมได้เลยค่ะ
ขณะนี้มีผู้ลงชื่อเข้าประชุมทั้งหมด เก้า ท่าน ครบองค์ประชุมนะคะ ดิฉันขอเปิดการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ สิบเอ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นการปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการแต่งกายเครื่องแบบนักเรียน โดยเราจะพิจารณาเป็นสามวาระนะคะ วันนี้จะเป็นการประชุมวาระที่หนึ่งคือ พิจารณารับหลักการทั่วไป หลักการปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการแต่งกายด้วยเครื่องแบบนักเรียน จะเปิดให้ท่านสมาชิกได้อภิปรายด้านข้อสังเกต ด้านสนับสนุน ด้านคัดค้าน และจะขอมติถ้ารับหลักการปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการแต่งกายเครื่องแบบนักเรียนค่ะ ประชุมต่อด้วยเป็นวาระที่สองคือ วาระการมอบหมายให้คณะกรรมาธิการสามัญประจำสภาผู้แทนราษฎร เป็นผู้พิจารณาต่อ และเมื่อพิจารณาเสร็จก็จะต่อด้วยวาระที่สามคือ การลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ถ้ามติเห็นชอบก็จะส่งต่อไปให้วุฒิสภาเป็นลำดับถัดไป แต่ถ้าไม่เห็นชอบหลักการนี้ เป็นอันจบไปลำดับต่อไป ขอเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉัน นางสาวอริตาประหูศรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรี ขอแถลงหลักการและเหตุผลดังต่อไปนี้ การปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยเรื่องเครื่องแบบนักเรียน โดยที่เป็นการสมควรยกเลิกกฎหมายว่าด้วยเรื่องการแต่งกายเครื่องแบบนักเรียนตามที่มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติเครื่องแบบนักเรียนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่เนื่องด้วยเนื้อหาพระราชบัญญัติมีเนื้อหาที่จำกัดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนและ ประกาศและประกาศอาทิมาตราที่ห้าให้นักเรียนแต่งกายเครื่องแบบนักเรียนลักษณะเครื่องแบบนักเรียนนั้นให้เป็นไปตามกระทรวงศึกษาธิการกำหนดนักเรียนผู้ใดไม่แต่งเครื่องแบบนักเรียนโดยไม่ได้รับการยกเว้นอาจได้รับโทษตามวินัยระเบียบที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดและมาตราที่หกสถานศึกษาใดต้องการใช้เครื่องแบบนักเรียนเป็นอย่างอื่นต้องยื่นคำขออนุญาตต่อกระทรวงศึกษาธิการซึ่งเป็นการจำกัดสิทธิและเสรีภาพดังนั้นเพื่อความเท่าเทียมกันจึงขอเสนอหลักการปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยเรื่องการแต่งกาย เครื่องแบบนักเรียนและจะอนุญาตให้สถานศึกษาสามารถให้นักเรียนแต่งเครื่องแบบอย่างไรก็ได้เพื่อเป็นสิทธิและเสรีภาพ และเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการซื้อเครื่องแบบนักเรียนนับเป็นการสร้างประโยชน์และเพิ่มเสรีภาพให้แก่นักเรียนในการมีสิทธิที่จะเลือกแต่งกายอย่างไรก็ได้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นการเปิดให้สมาชิกได้อภิปรายข้อสังเกต ใครจะอภิปรายกรุณายกมือขึ้นค่ะ ยกมือขึ้นค่ะ ขอเชิญท่านสุภาวดีพิมพ์จันทร์ค่ะ
กราบเรียนประธานสภาที่เคารพค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาวดีพิมพ์จันทร์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จะมาชี้แจงสนับสนุนกฎหมายว่าด้วยการแต่งกายด้วยเครื่องแบบนักเรียน เนื่องจากมีการลดความวุ่นวายในการแต่งกาย ซึ่งแต่ละวันยังแต่งกายไม่เหมือนกัน และนอกจากนี้ยังเป็นการไม่ปิดกั้นความคิดของเด็ก เพราะว่าความอิสระทางความคิดของเด็ก ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากในการพัฒนาประเทศ ในภายภาคหน้า แล้วก็พูดถึงการมีระเบียบวินัยในการใส่ชุดนักเรียน มันไร้ประโยชน์ค่ะ เพราะว่าบุคคลตั้งแต่เด็กจนเรียนจบ ก็ใส่ชุดนักเรียนมาตลอดก็ยังไม่มีระเบียบวินัย ดิฉันจึงไม่คิดว่าการใส่ชุดนักเรียนจะทำให้เด็กมีระเบียบวินัย มีแต่จะอึดอัดไม่เป็นตัวของตัวเอง ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญท่านสมาชิกท่านต่อไปค่ะ ค่ะ เชิญท่านถาปกรณ์อภัยภักดีค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายถาปกรณ์อภัยภักดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอตั้งข้อสังเกตการปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยเรื่องการแต่งกายเครื่องแบบนักเรียนดังนี้การแต่งกายด้วยเครื่องแบบนักเรียนมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าซึ่งการแต่งกายด้วยชุดนักเรียนสามารถเปลี่ยนวินัยให้มีระเบียบมีความเสมอภาคไม่มีการแบ่งชนชั้นไม่มีการเปรียบเทียบว่าผู้นี้แต่งกายด้วยเสื้อผ้าแบรนด์เนมนั้นมีฐานะที่ร่ำรวยส่วนอีกหนึ่งคนแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าตามท้องตลาดมีฐานะที่ยากจนทำให้เกิดการเหยียดการจับกลุ่มคนรวยคนจนก็ให้เกิดปัญหาเหลื่อมล้ำทางสังคมส่งผลกระทบต่อการบริหารงานของรัฐบาลดังนั้นกับผมไม่เห็นด้วยกับการปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยเรื่องการแต่งกายด้วยชุดนักเรียนขอบคุณครับ
มีสมาชิกท่านใดอยากอภิปรายอีกไหมคะ ขอเชิญท่านปิยฉัตร งาคมค่ะ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉัน นางสาวปิยฉัตร งาคม ในนามของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากการที่ท่านรัฐมนตรีได้แถลงการณ์ในที่ประชุมไป เรื่องการปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการแต่งกาย เครื่องแบบนักเรียน ดิฉันไม่เห็นด้วยนะคะ ที่เราจะยกเลิกการแต่งกายด้วยชุดนักเรียน นักเรียนต้องคู่ต้องคู่ควรกับการแต่งกายด้วยชุดนักเรียนมาโรงเรียน ท่านจะมาอ้างว่านักเรียนมีค่าใช้จ่ายที่เพียงพอ จะนำเงินมาซื้อค่าอุปกรณ์การเรียน และค่าเครื่องแบบนักเรียน ท่านประธานอย่าลืมนะคะว่า นักเรียนได้รับเงินค่าอุปกรณ์การเรียน ค่าเครื่องแต่งกาย ในโครงการเรียนฟรี สิบห้า ปี เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ดิฉันไม่เห็นด้วยค่ะ ที่จะนำมายกเลิก ขอบคุณค่ะ
มีท่านใดจะอภิปรายเพิ่มอีกไหมคะ ถ้าไม่มีแล้วดิฉันขอปิดการอภิปรายนะคะ ต่อไปนี้จะเป็นการขอมติรับหลักการปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการแต่งกายเครื่องแบบนักเรียนค่ะ ใครเห็นชอบกับการปรับปรุงกฎหมายการแต่งกายด้วยเครื่องแบบนักเรียนกรุณายกมือขึ้นค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะ ใครไม่เห็นชอบกับการรับหลักการปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการแต่งกายเครื่องแบบนักเรียน ยกมือค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านใดประสงค์งดออกเสียงกรุณายกมือขึ้นค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เลขาธิการช่วยนำผลลงมติมาให้ดิฉันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ผลลงมตินะคะ เห็นชอบห้าเสียง ไม่เห็นชอบสามเสียง งดออกเสียงหนึ่งเสียงค่ะ ผลสรุปรับหลักการปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยเรื่องการแต่งกายเครื่องแบบนักเรียน เห็นชอบนะคะ ดิฉันขอจบการประชุมสภาผู้แทนราษฎร วาระการประชุมปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการแต่งกายเครื่องแบบนักเรียนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ